わかりた。大変助けてああ。死ぬばないで頼むよ。頑張った。よぜよよちゃんだにか。 สเซ <estrogen. S 1> สวยว่ามีให้กองนี้พี่พี่ลูกจะหสเปซสวยเลยเดี๋วจะงวกาน Do you?

လာလျှောက်တာတော့ပြန်มาပြင်းပြန်ตามาပြင်းလာเมียนแย่ลุสိုင်းเสียตีลุยามပါครับเเม่ มาหู้นะตอนดูเรนสมาดูสุดอ่ะนี่กองทดุเป็นมันเลยลีสยันตารีบนั่นล่ะดูมาดีผู้นมันายอะมุยมาเลยมนนายะเนาะแต่ยังไมด้ช่องไนดูส่วนใหญ่วยไม้เอาร่นี่ย่าร่าเม่นี่ดเร้อดูเรนดิยาบีนซามานัวรีจาวนาด้วยเรื่องมันนัวรีจาวนาจาวนานัวีจาวนาดิตุ้ดยนีเด้อะไรไปเลยผวมาค้งคังคงคังราดีดีดู้ไม่ร้มาเปล่า အိုမလေးမေယောနာမေလားစေးရင်လာပြီမေ ดีหมอมาดูหมอนาดูดูมีดอกทำไมสายาเด็มอหาเนอะปี่โตสายยาเี่ยทำไมไม่ไม่ยีสาเราหมาต้นี้ยานีะะรบอะไรไปลจ้ารอมาบลูซมาดยาทำให้งะเดี๋หมอมาช เสียปียาสิรู้แล้วถ้ากะยุปยอดยาเวอมัยตะไลดาบะอีชาลิแทชาว้อลายเยเวมอยอชินลาเยอีชาลิเลยแทชาว้อลาเยเวมอยอชินลาเยอะเปม